สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ ในช่องของแม่ดาว family นะคะ วันนี้พาทุกท่านนะคะ มาชมกุหลาบหินนะคะ หรือว่า succulent นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแม่ดาวก็เลี้ยงมานานแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาว่าเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงยังไงนะคะ เพราะว่าอยากเลี้ยงมากๆเลย ซื้อมาทีไร เอฟ มาทีไรก็ตายทุกทีนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว succulent นี้นะคะจะเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ แต่ว่าแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ก็เลยจะ อยากจะแนะนำแต่ละท่านนะคะว่าลองเลี้ยงดูนะคะ เพราะว่าอากาศแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ แต่ละตัวแต่ละชนิดเนี่ยก็ชอบแดดหรือชอบน้ำชอบชื้นก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้แม่ดาวก็อยู่ทางเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็อากาศหนาวเย็นนะคะ ซึ่งไม้จะชอบมากๆเลยนะคะ ด้วยที่อากาศเย็น จึงจะทำให้สีของไม้นะคะ มีสีที่สดขึ้นมานั่นเองนะคะ สีก็จะชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ succulent นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยโดยรวมนะคะ ไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ทางของแม่ดาวเนี่ยก็จะเลี้ยงแล้วแต่ฤดูด้วยนะคะ การให้น้ำหรือการงดน้ำ ให้น้ำมากน้อยเพียงใดก็จะสังเกตจากอาการเขาอีกทีนะคะ แม่ดาวก็แล้วแต่เลยนะคะ บางทีก็เป็นอาทิตย์ ก็ยังไม่ได้ให้ก็มีแต่ว่าบางช่วงนะคะ ก็อาจจะสามวันประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาทิตย์ละสองครั้งนั่นเอง โดยประมาณเนาะ เราก็ต้องเขาเรียกว่า คอยสังเกตอาการดูนะคะ แล้วก็วางการวาง ไม้นะคะ มุมมุมไม้ของเราเนี่ย ก็ ควรที่จะได้รับแสงนะคะ โดยเฉพาะแสงแดดเช้านั่นเองเนาะ ก็ควรที่จะได้รับนะคะ ประมาณครึ่งวันนะคะ โดยของแม่ดาวเนี่ยจะมีอ่าตรงนี้นะคะ อ่าสแลนนะคะ แล้วก็พลาสติกหรือว่าผ้าใบคลุมไว้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ฝนลงหนักนะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยชุดโต๊ะนี้นะคะ จะเป็นไม้ที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ซึ่งไม่ต่ำกว่าสามปีที่แม่ดาวเลี้ยงมาเนาะ ที่กระถางใหญ่นะคะ จึงอาจสามารถที่จะ ให้น้ำประมาณ สามวันครั้งก็ได้นะคะ นะคะ หรือว่าห่างออกไปก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าห่างน้ำออกไปเนี่ยเขาจะเป็นทรงโขดแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่าส่วนกระถางนี้นะคะ กระถางนี้เนี่ยซึ่งแม่ดาวเปลี่ยนดินใหม่นะคะ ได้ไม่นานเนาะ ก็สีเลยยังไม่มา เพราะว่าเขากำลัง ได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วเขาก็กำลังยอดเขากำลังเดินนะคะ ก็เลยจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเออเขาได้ รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วนะคะถ้าเขาได้ฟอร์มแล้วเนี่ยสีเขาจะกลับมาเป็นสีชมพูม่วงเลยนะคะคล้ายๆกับตัว Purple Delight อีกนะคะ อ่าอันนี้เป็น Purple Delight เห็นไหมคะก็จะมีความแบบ อ่าสีสันงดงามนะคะ ตัวนี้ก็ Purple Delight นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น Super Balm นั่นเองเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะก็ชอบแดดนะคะ นี่ชอบแสงนะคะ เห็นไหมคะก็จะมีความสี ม่วงเนาะ เราก็จะเลี้ยงรวมๆกันไปนะคะตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่นะคะนี่ก็เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะยอดกำลังเดินยอดกำลังเดินก็คือจะอ่ายอดเขียวๆตรงนี้นะคะก็จะออกมานะคะ จะมียอดเขียวส่วนใบที่เขาแก่แล้วนะคะเขาก็จะเป็นสีนี้นะคะนี่ ฟอร์มกระชับสวยงามเลี้ยงง่ายมากตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะให้น้ำบ่อยได้นั่นเองนะคะน้ำบ่อยคือยังไงไม่ใช่ทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำบ่อยเนี่ย จะต้องเขาเรียกว่าดินเนี่ยต้องค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียวนะคะจะเขาจะจะเราสามารถที่จะลดน้ำบ่อยได้นั่นเองเนาะเพราะว่าบางท่านบางคนเนี่ยอชอบเนาะชอบในการที่จะให้น้ำบ่อยๆได้นะคะถ้าเกิดว่าชอบน้ำบ่อยเนี่ยดินไม่ต้องเยอะนะคะก็มีส่วนผสมของหินนะคะหินภูเขาไฟ พวกนี้นะคะส่วนของแม่ดาวเนี่ยก็จะ เป็นดินแบบบ้านๆเลยเนาะเพราะว่าของแม่ดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะก็เลยจะ ส่วนผสมของดินของแม่ดาวเนี่ยจะเป็นดินถุงนะคะแล้วก็มีแกลบนะคะเป็นเป็นตัวแกลบดิบนะคะแกลบดิบแล้วก็จะมีส่วนในส่วนของมะพร้าวนะคะทั้งมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ขุยมะพร้าวด้วยเนาะบางทีก็จะผสมทรายเข้าไปแล้วอ่าของแม่ดาวเนี่ยจะใส่มูลวัวไปด้วยนะคะเพราะว่า อ่าบางทีแม่ดาวก็ไม่ได้ใช้ออสโมโคสเนาะในการปลูกนะคะก็เลย ที่แม่ดาวสวนแม่ดาวเนี่ยจะใส่ตัวอื่นด้วยนะคะจะใส่พืชตัวอื่นด้วยก็เลยซื้อตัว มูลวัวมานะคะก็เลยเอามาผสมปรุงดินนะคะในส่วนของ succulent ก็ ก็ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยทางสวนแม่ดาวก็ใช้สูตรเหมือนปรุงดินทั่วไปเลยนะคะไม่ได้เน้นหินหรือว่าเน้นหินภูเขาไฟเยอะนะคะหินภูเขาไฟแม่ดาวก็จะไปเน้นตรงที่เอา เขาเรียกว่าโรยนะคะ นี่นะคะโรยอยู่หน้ากระถางนั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้ดินเขากระเด็นออกนะคะในช่วงที่เรารดนะคะส่วนการรดน้ำของแม่ดาวเนี่ยจะใช้สายยางรดเลยนะคะ ของแม่ดาวเนี่ยจะเป็นสายโหดเนาะ ก็จะใช้สายยางรดไปเลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะได้ฟอร์มนี้อยู่เนาะ อ่าส่วนส่วนของตัวนี้นะคะ เมดูซ่าหรือเมดูเซ่นะคะก็นี่เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ฟอร์มเขาอันนี้กระถางนี้ นานแล้วนะคะน่าจะประมาณสองปีได้นะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็เขาชอบแดดมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้แดดเนี่ยเขาจะเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรสีเขียวนั่นเองนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอืม นี่นะคะก็รวมๆประมาณนี้นะคะส่วนฮากุนะคะฮากุตัวนี้จะเป็นลูกนะคะเป็นลูกซึ่งแม่ดาวเพิ่งตัด ปักมานะคะจากกระถางนู้นเนาะนี่จากกระถางนี้นะคะก็ตัดตัดเข้ามานะคะแบ่งมาเอาไว้ ใส่กระถางนี้นะคะ ส่วนบูโรสนะคะต้นนี้เป็นบูโรสค่ะซึ่งตอนนี้ฟอร์มกำลังมานะคะซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เขามีอาการเสียฟอร์มนะคะเสียฟอร์มโดยที่แม่ดาวไม่ค่อยได้ดูแลเขานั่นเองนะคะก็เลยจะทำให้ฟอร์มเขาไม่สวยตอนนี้ฟอร์มเริ่มมาแล้วดูยังไงดูจากยอดนั่นเองยอดก็เริ่มกระชับนะคะใบเริ่มหนาขึ้นนั่นเองเนาะถ้าไม่สวยเนี่ยใบเขาจะบางนะคะแล้วก็ชั้นใบเขาก็จะไม่สวยนะคะที่จริงใบเขาต้องสวยกว่านี้นะคะต้นนี้ยังไม่สวยเนาะก็เลยต้องเลี้ยงรอ รออ่าฟอร์มเขาสวยนั่นเองนะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะคะอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะก็สอบถามกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวแม่ดาวจะทยอยตอบแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็น่าจะโอเคเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ อ่าก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเลยเนาะเพื่อนๆหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่าแม่ดาวหายไปไหนนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะส่วนต้นนี้เนี่ยถ้าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นสีเขียวล้วนเลยนะคะเพราะว่า ฟ้าเขาปิดนะคะเป็นช่วงฤดูฝนฟ้าปิดก็เลยเป็นสีเขียวนะคะไม่ได้ไม่ได้แดดเท่าไหร่นะคะ นะคะ เห็นไหมคะตระกูลสีม่วงก็จะสวยงามมากเลยนะคะเขาตระกูลสีม่วงเขาก็ชอบแดดนะคะอย่างน้อยเนี่ยได้แสงหรือว่าได้แดดเนี่ยครึ่งวันเช้านะคะสามารถที่จะเอาไว้แดดร้อยฝนร้อยได้ไหมได้นะคะได้แต่ว่าเราจะต้อง สังเกตอาการเขานะคะดินต้องโปร่งนะคะถ้าเกิดว่าจะไปเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะคะเขาอยู่ได้แต่ว่าต้องปรับสภาพก่อนเนาะปรับสภาพที่บ้านเราให้เขาแข็งแรงก่อนนั่นเองถึงจะนำไปเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้นะคะ นี่ ดูเรื่อยๆนะคะสวยงามมากแม่ดาวดูเพลินๆเลยนะคะแม่ดาวก็ชอบมากเลยนะคะชอบดูต้นไม้เดินดูก็ดูได้ทั้งวันเลยเนาะนี่นะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะซึ่งหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามามากเลยนะคะที่คลิปก่อนเนาะที่แม่ดาวปักชำนะคะนี่ก็เป็นต้นแม่ของเขาตัวนี้ก็สวยงามแล้วนะคะนี่ อายุหลายปีแล้วเนาะ นี่นะคะอายุหลายปีแล้วเขาชอบชื้นนะคะชอบน้ำนะคะแต่ว่าถ้าดิน ดินต้องโปร่งเหมือนกันนะคะเหมือนตัวตระกูลอื่นแต่ว่า สามารถที่จะ ชื้นได้กว่าตัวอื่นๆนะคะแต่สามารถที่จะ นำมาวางรวมกันหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงรวมกันได้นะคะนี่นะคะ นี่หลายๆตัวเลยนะคะซึ่งเขาจะชอบความชื้นหรือว่าชอบแดดที่แตกต่างกันแต่ว่าแม่ดาวลองเอามาเลี้ยงรวมกันก็อยู่ได้เนาะ นี่นะคะแต่ว่า เลี้ยงในการเลี้ยงรวมกันเนี่ยแม่ดาวก็จะ เขาเรียกว่าอะไรปรับตรงที่ดินดีกว่าเนาะถ้าบางตัวเนี่ยชอบน้ำแม่ดาวก็จะใส่ดินเยอะนะคะแต่บางตัวไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่แม่ดาวก็จะเน้นความโปร่งนั่นเองแต่ว่าในการรดน้ำเนี่ยแม่ดาวจะรดพร้อมกันหมดเลยนะคะทั้งโต๊ะนี้เลยนะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ตัวนี้ก็น่ารักนะคะอันนี้อาการร่อแร่มากๆเลยจากปีที่ผ่านมานะคะเป็นไม้นำเข้านะคะไม้นำเข้าทีนี้ก็ ต้นแม่เขาตายไปแม่ดาวก็เลยได้ใบมาหนึ่งใบนะคะแล้วก็ กู้ชีพยอดไม่ได้นะคะแต่ว่าเอาเอาใบเขามาวางนะคะวางใบเมื่อน่าจะประมาณปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมานะคะประมาณนี้เนาะปีนี้ก็เลยได้แต่ลูกเขามานะคะคือต้นนี้สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะสีแดงสดเลยนะคะซึ่งหน้าฝนที่ผ่านมาสีเขาจะออกเขียวมากกว่าเนาะแต่ว่าฤดูหนาวตอนนี้เขาก็สีมาแล้วสวยแล้วนะคะ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นฟอร์มโผซึ่งมันเป็นไม้มีอายุนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้อ่าตัวนี้เรียกว่าเอเลนนะคะเอเลนเป็นไม้ที่มีอายุแล้วนะคะนี่จะได้ฟอร์มนี้ก็ฟอร์มสวยๆนะคะเลี้ยงรวมกันกับเมดูเซ่นะคะนี่สวยงามมากเลย นะคะวันนี้ก็ฝากคลิปน่ารักน่ารักนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเลี้ยง succulent นะคะ เอามาฝาก นะคะเดี๋ยวยังไงก็ถ้าสำหรับใครอยากจะทราบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะเดี๋ยวแม่ดาวจะทยอยทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะดูความสวยงามของน้องๆนะคะ ผ่านความสวยงามของน้องๆกันสำหรับวันนี้แม่ดาวขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ